บรรยากาศครับ รายการมวยโลกวันนี้ ซี พี เอฟ เขย่าบัลลังก์โลกครับ โดยทีมงานเพชรยินดี Boxing Promotion นะฮะอันนี้เป็นช่วง ก่อนที่จะเข้ารายการครับ สีสันก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะไปห้องแต่งตัวนักมวยกันครับ ไปดู เบื้องหลังเขาเป็นยังไงครับ เราดูกันอยู่เบื้องหน้าอันนี้นะครับประลัมพิธีที่ท่านประธานผู้สนับสนุนอะไรเขาจะมากัน นะครับ นี่คือห้องแต่งตัวนักมวยครับ มาแล้วครับ
แน่นอน
แน่นอนจริงๆ มาเบื้องหลังเลยครับ เบื้องหลัง ห้อง เดสรูมห้องแต่งตัวนักมวยครับ พระเอกของรายการครับ นั่งอยู่นี่ เสื้อขาวๆ เจ้ากิ๊ก ยอดมงคล ซี พี เอฟ ครับ ป้องกันแชมป์ ABF รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ นี่เป็นกิจกรรมพันมือนะครับ อ่ะ supervisor ครับคนนี้ ทักทายหน่อย คุณมารุตคงประดิษฐ์
คึกเป็นม้าเทศเลยพี่กิ๊ก
หน้าที่ supervisor นะครับเนี่ย
พี่กิ๊กบอกว่าเดี๋ยววันนี้ชนะแล้วจะวิ่งกลับบ้าน
เฮ้ยใกล้ๆนี่เองครับ
เออวิ่งกลับกรุงเทพ
เขาเก่าเที่ยวไม่ว่ากันไปอย่างครับไกล
ดูสามารถเล็กเนี่ยสามารถอะไร
ครับ ไปดูเรื่อยๆนะ
ผู้ท้าชิงผู้ท้าชิง
อ่า ไปดูเรื่อยๆ ผู้ท้าชิงครับ นี่ฮะ นี่พี่ติ๊ก
หิวมากอ่ะ
support ทีมครับของทีมเพชรยินดี ส่วนเสื้อเหลืองนั่นคือสามารถเลยครับ จี เอ็น จี Boxing Gym เข้ายากหน่อยครับ เข้ายากหน่อย
อันนี้ผู้ท้าชิงครับผู้ท้าชิง
อ่ะสามารถเลขบกมือหน่อย พร้อมนะ
พร้อมครับ
โอเค เต็มที่เต็มที่ ครับทีมงานครับ คือบางบอลบอกสบายสบายเล่นเกมดีกว่า <laughs> ปล่อยให้พี่ทำไป สบายสบาย ยังมีคู่นึงครับ อ่ะดูอัลพาร์ดหน่อย อัลพาร์ดป้องกันแชมป์รุ่นอะไรครับวันนี้
ร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกเฟเธอร์ นะครั้งที่เท่าไหร่เราเป็นแชมป์ครั้ง
ครั้งแรกครับ
ครั้งนี้ครั้งป้องกันแชมป์ครั้งที่หนึ่งนะ โอเคผู้ท้าชิงเราอยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่
นั่นนะนั่นนะโอเค
นี่รวมพริกนะ
เต็มที่นะ อ่ะดูหน่อยครับ น้องอ่าแนะนำตัวหน่อย
กิตติพงษ์เจริญลอยครับ
ครับวันนี้ขึ้นชิงแชมป์ ABF นะ นะครับรุ่นอะไร
ร้อยยี่สิบหกปอนด์
เฟเธอร์นะครับความสมบูรณ์เป็นไงบ้างตอนนี้น้อง
ที่ครับ
เต็มที่นะเนื้อตัวพอๆกันนะอายุอานามรูปร่างพอๆกันนะครับอืมโอเคพันมงพันมือเรียบร้อยนะครับ supervisor ก็ตรวจเรียบร้อยแล้ว อีกสักครู่ครับอีกสักครู่ก็จะเข้ารายการแล้ว supervisor เหนื่อยหน่อยนะ supervisor อ่านี่ครับ
อากาศดีครับสระบุรีอากาศดี
ครับ
อากาศดีแต่เหงื่อตกเลย
supervisor เดี๋ยวนี้ทำงานหลายหน้าที่เลยนะ
อ่าต้องมีต้องมีต้องมี
อ่านี่ของจริง
เรียนรู้ไว้เรียนรู้ไว้
ของจริงครับของจริง
ของจริงของจริง
ของจริงนะต้องดูให้ถึงหลังบ้านเลย
ของจริง
แฟนพันธุ์แท้เอ๊ะสัมภาษณ์นะคุณมารู้มาก่อนเป็นแฟนพันธุ์แท้อะไร
โลกกำปั้นครับปีสี่เก้า โลกกำปั้นครับปีสี่เก้าสมัยพระเจ้าเห่าแล้ว นะ เรื่องเรื่องมวยจำได้หมดนะแต่อย่าถามนะเมื่อวานกินข้าวเช้ากับอะไรจำไม่ได้
<laughs> โอเคขอบคุณครับ supervisor
ขอบคุณครับครับผม
คุณมารุตโครงประดิษฐ์ครับสุดยอดจริงๆ
เช่นสื่อทีวีสื่อออนไลน์สื่อโทรทัศน์และ
เอาละครับเดี๋ยวเราเอาเท่านี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวไปชมการแข่งขันจริงๆ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ครับ
มีให้ถึงความผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญาใดๆจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน
ผมอยู่หน้า
<laughs>